แน่นอนนะคะเราเห็นความเคลื่อนไหวคุณชูวิทย์ออกมาแฉเป็นรายวันที่เกิดขึ้นแล้วล่าสุดเนี่ยก็ลิงก์ไปถึงพรรคการเมืองด้วยนะคะ
ค่ะ
กับประเด็นมาเก๊าแปดแปดแปดที่ว่าคือคุณชูวิทย์บอกว่ามีรายชื่อของหนึ่งในพี่น้องสี่บอก็คือนายเอกชัยขจรบุญถาวรนะคะคืออย่างที่บอกไปว่าถูกกล่าวหาว่าไปพัวพันกับเว็บไซต์มาเก๊าแปดแปดแปดแต่มีชื่อเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่สี่สิบแปดของประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งรอบปีหกสองนะคะจากการตรวจสอบแน่นอนมันเป็นเรื่องจริงแล้วเมื่อวานนี้เราก็เห็นคุณราเมศออกมาพูดว่าลาออกไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตามขั้นตอนกระบวนการต่างๆแต่คุณชูวิทย์ก็ตั้งคำถามกลับบอกพรรคประชาธิปัตย์มีการตรวจสอบคุณสมบัติมีการตรวจสอบประวัติของผู้สมัครสสตัวเองอย่างดีหรือไม่รวมไปถึงการที่มีรายชื่อเป็นถึงสสบัญชีรายชื่อสี่สิบแปดจากหนึ่งร้อยห้าสิบรายชื่อของพรรคต้องมีการบริจาคเงินสนับสนุนเท่าไหร่อย่างไร คุณชูวิทย์ถึงขั้นฝากไปถึงพรรคการเมืองด้วยนะคะ
ค่ะ
และก็ฝากยาวไปถึงกกต.ด้วยค่ะบอกจะมีนโยบายในการตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินสนับสนุนเหล่านี้อย่างไรจากนี้คือจะมาตอบแค่ว่าไม่รู้อันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ คุณชูวิทย์บอกว่าต้องรู้ที่มาของคนต้องรู้ที่มาของเงินบริจาคด้วยเท่ากับว่าถ้าไม่รู้เนี่ยก็แปลว่าไม่รับผิดชอบอะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดคือทำให้คิดได้ว่าวิธีการการฟอกเงินเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยเนี่ยอันนี้สำคัญเลยค่ะวิธีการฟอกกันเองหรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะแล้วกรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาพาดพิงไปถึงพรรคประชาธิปัตย์แบบนี้ล่าสุดค่ะคุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้นะคะยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยรับเงินจากนายทุนสีเทาเพื่อทำพรรคการเมืองค่ะนอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าประชาธิปัตย์ไม่มีความกังวลในเรื่องของการใช้จ่ายเงินของพรรคเนื่องจากเหตุผลสำคัญก็คือในกฎหมายพรรคการเมืองมีการระบุเอาไว้อย่างเคร่งครัดถึงเรื่องการบริจาคเงินให้กับพรรคที่ในทุกการบริจาคจะต้องมีการตรวจสอบตามขั้นตอนอย่างละเอียดดังนั้นสิ่งที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองได้พาดพิงพรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวกับการรับเงินบริจาคจากนายทุนเว็บไซต์การพนันเพื่อมาทำงานการเมืองนั้นตนเองขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยได้รับเงินบริจาคจากนายทุนเว็บไซต์ตามที่ได้อ้างถึงนะคะที่สำคัญพรรคประชาธิปัตย์เคร่งครัดในเรื่องดังกล่าวมากการรับบริจาคต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนดและต้องบอกว่าการมีแนวทางการตรวจสอบที่มาในเรื่องเงินบริจาคนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วตนเองก็เห็นด้วยว่าเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันตรวจสอบเพื่อที่จะทำให้การเมืองสุจริตแล้วนี่ก็คือหลักการสำคัญอย่างยิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องนะคะเรื่องของการขยายผลเครือข่ายพนันออนไลน์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น